อุ้ยทุกคนหนูมีอะไรจะบอก หนูมีอะไรให้ทุกคนดู เห็นสิ่งนี้ไหม ของน้องเน็กวางทอดไว้ ขออนุญาตค่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆก็มาถอดทิ้งไว้แบบนี้ละ ของน้องเน็กค่ะทุกคน หลักฐานอยู่คาโตะ อันนี้ของน้องแน็กนะคะ ขออนุญาตปล่อยต่อ เส้นละหนึ่งแสนบาทเริ่ม ไม่ประมูลเริ่มต้น <coughs> ประมูลเริ่มต้นที่หนึ่งแสนบาทเริ่มเลยค่ะ หนึ่งเส้นนะคะหนึ่งเส้นต่อหนึ่งเส้นหนึ่งช่อก็ได้ใจดีหน่อยหนึ่งช่อค่ะ หนึ่งช่อขออนุญาตปล่อยต่อเริ่มต้นที่หนึ่งแสนบาท ช่อแรกเริ่มประมูลได้ทุกคนปั่นมาได้เลยค่ะ ขอ bid ละ bid ละ bid ละกี่แสนดี bid ละห้าแสนอุ้ยแพงไปมันจะ over bid ละหนึ่งหมื่นก็ได้ นี่ หนึ่งช่อนะจ๊ะ นี่นะคะ ช่อแรกคือเริ่มต้น bid ที่ถูกหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่อเล็กมันจะสั้นกว่าเพื่อนหน่อยนะคะทุกคนช่อยาวช่อที่แพงที่สุดอาจจะมาอยู่ที่ช่อตรงนี้ ดังนั้นใครที่อยากได้นะคะสำหรับขนตาปลอมช่อนี้นะคะ ก็ต้องรอหน่อยนะ ซึ่งประมูล bid แรกสองแสนมีคนละอุ้ยยี่สิบล้าน bid ประมูลไม่ไม่ปล่อยมากกว่านี้แล้วค่ะ เพราะเรากลัวคนได้ ไม่คุ้มค่านะคะ ดังนั้นช่อแรกขอปล่อยที่ยี่สิบล้านค่ะยี่สิบล้านบาท ช่อแรกไป ไม่ได้ใช้ต่อหรอมั้ง ไม่น่าใช้ต่อละ มาที่ช่อที่สองค่ะ อันนี้ขอเริ่มมีความยาวนิดนึงดังนั้น ขอเริ่มที่สองแสนบาทค่ะ ตัวนี้ช่อนี้ช่อที่สองนะคะ ขอเริ่มที่สองแสนบาท bid ละหนึ่งแสนบาท เริ่มไป หนึ่งร้อยล้าน จบค่ะ มีคนได้แล้วนะคะ มีคนได้แล้วนะคะ ทุกคนขออนุญาตให้พิมพ์เป็นตัวหนังสือนะคะ ไม่รบกวนไม่พิมพ์เป็นตัวเลขกันนะคะ ขออนุญาตพิมพ์เป็นที่ตัวหนังสือนะคะ ทุกคนไม่พิมพ์เป็นตัวเลขเนาะ เดี๋ยว TikTok บล็อกนะคะ ทุกคน ช่อที่สองจบไปที่สองร้อยล้าน เอ้ยห้าร้อยล้านปะเมื่อกี้นี้ห้าร้อยล้านบาทใช่ปะ รวย ไม่แบ่งใครทั้งนั้นทั้งสิ้น ยังไม่เริ่มประมูลเลยมาหนึ่งพันล้านอะไร ยังไม่เริ่มเลย จบแล้วปิดการประมูลแค่ห้าร้อยเพราะว่าช่อเนี้ยมันไม่ได้ใหญ่ยิ่งโตมโหฬารงานสร้างมันสั้นจุดนิดนึง เข้าใจไหม มันสั้นแค่กระจึงเดียว ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาไปต่อที่ช่อต่อไปนะคะทุกคนนี่ค่ะ ช่อนี้นะคะเป็นช่อที่สามค่ะ ช่อนี้น้องมีความสมบูรณ์แบบอยู่นิดนึงนะคะเพราะน้องมีความตรงดิ่งแบบน่ารักกรุบกริบแล้วก็มีความแบบไม่ยาวมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้สั้นมากเกินไป มีความพอดีนะคะ ช่อนี้อาจจะแพงหน่อยเพราะว่าเราดูจากความสมบูรณ์แบบของน้องที่ไม่บิดเบี้ยวอะไรเลยแล้วก็ไม่มีกาวติดอยู่ข้างล่างเลย ทุกคนเห็นไหมช่อนี้กาวไม่มีติดอยู่เลยอะ ทุกคนยังไม่รู้เลยว่าหนูเริ่มประมูลที่เท่าไหร่ อันนี้ขอบอกไว้เลยว่า ขอคนที่ สติสัมปชัญญะครบบริบูรณ์ แล้วก็ขอคนที่นั่งสมาธิวันละสิบรอบ อันนี้เราจะไม่ได้มีแค่เสียตังค์แต่ว่าเราจะเอาไปถึงคนที่ได้ไปแล้วเขาจะสามารถรักษามันได้ดีแค่ไหน ดังนั้นแค่มีตังค์อย่างเดียวอาจจะไม่ได้นะคะ ขอบอกไว้ก่อนว่าถ้าแค่มีตังค์อย่างเดียวอาจจะไม่ได้นะ เข้าใจไหม แค่มีตังค์อย่างเดียวเอาไม่อยู่นะคะเส้นนี้มีสติสัมปชัญญะครบสมบูรณ์แล้วก็นั่งสมาธิวันละสิบรอบสิบรอบรอบละสิบนาทีก็พอนะคะ แล้วก็ขอคนที่อาบน้ำเช้าและก่อนนอน อาบน้ำเช้าและก่อนนอนนะคะ ไม่ขอคนที่ตื่นมาอาบน้ำรอบเดียวนอนปุ๊บนอนเลย ไม่เอานะคะ ไม่เอามันไม่สะอาดสะอ้านเนาะ แล้วก็ มีตังค์อย่างเดียวไม่พอค่ะ เดี๋ยวฉันบวชให้ค่ะจบนี่ บวชอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีตังค์เหมือนกัน ดังนั้นมีตังค์อย่างเดียวแต่ไม่บวชก็ไม่ได้ ดังนั้นถ้าบวชแต่ไม่มีตังค์ก็ไม่ได้เหมือนกันดังนั้น ไม่ปล่อยค่ะเอาล้อเล่น ตัวนี้ขอปล่อยที่สักประมาณ เมื่อกี้นี้ช่อเมื่อกี้นี้สองแสนเราจะไม่ปล่อยแบบให้ผู้บริโภคต้องเสียตังค์เล่นๆนะคะ ดังนั้นช่อนี้นอกจากตามสมบัติเออตามคุณสมบัติเมื่อสักครู่ที่เราได้กล่าวไปนะคะ ทุกคนก็จะต้องมีตังค์ด้วยซึ่งตังค์เราอาจจะขอบอกไว้ที่สักประมาณ อืม ขอเริ่มบิดประมูลเริ่มต้นที่ ห้าล้านพอค่ะ เริ่ม ปิดประมูลที่ห้าล้านให้เวลาแค่สามวินาทีพิมพ์มาได้เลยค่ะหนึ่งสองสาม ล้านเก้าพันล้านโอเคจบ อยู่ดีก็กลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน โอ้ my god ถ้าเกิดมาเจอกันเนี่ยขอตังค์หนูนะ เข้าใจไหม ถ้าเจอกัน อย่ามาขอตังค์หนู อย่าเข้าใจว่าหนูคือคนที่รวยเป็นมหาเศรษฐีแบบอันดับเบอร์ต้นๆของโลก อย่าไปบอกใคร บอกแค่ว่าหนูแบบ หนูไม่มีตังค์หนูเป็นคนไม่มีตังค์เลย ไม่เคยยืมตังค์ใครด้วย ถึงเราจะไม่มีตังค์ก็ไม่เคยยืมตังค์ใคร ขนาดอยากกินแซลมอนก็ไม่ไม่มีตังค์ซื้อกินเหมือนกัน อืม อยากกินแซลมอนแต่แซลมอน ก็ไม่มีตังค์ซื้อ มีใครใจดีซื้อแซลมอนให้ไหม แต่ว่าหลังจากนี้จะไม่มี moment นี้แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเราก็คงจะมีตังค์ซื้อแซลมอนได้แบบทั้งโลกมาไว้ที่บ้านเราหลังเดียว แต่ว่า อาจจะ <laughs> เพลง เอ็น พี ซี